สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องกิฟค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดค่ะ วันนี้กิฟมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะมาแนะนำนั่นก็คือเป็นรุ่น Toyota Camry ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สำหรับ Camry คันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารถที่ใครหลาย ๆ คนกำลังมองหานะคะ ซึ่งที่ร้านหนูมีมาให้แค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ เริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้ดูตรงในส่วนของกระจังหน้านะคะสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ดีไซน์มาได้แบบสวยงามมาก ๆ กันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ เริ่มจากภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เบาะคนขับของคันนี้นะคะ หรือคนนั่งก็สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะคะและที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ สามารถเอามือถือนะคะ วางวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือสำหรับเครื่องยนต์ของ Camry ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า แรงม้า หนูขอรับประกันเลยนะคะ คันนี้รถสภาพสวยมากจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีในส่วนของซันรูฟให้ด้วยนะคะ และตรงกระจกมองข้างคู่หน้าก็จะมี blind spot ให้ด้วยนะคะสำหรับใครท่านใดที่สนใจในส่วนของ Toyota Camry คันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันเยอะๆได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อผ่านทางแฟนเพจร้านค่ะ Facebook บริษัทสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัด หรือจะเป็น ไลน์ แอดสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อน้องกิฟต์นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจ Camry คันนี้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ค่ะน้องกิฟต์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ